สีชมพูกระป๋องนี้เป็นยังไงนะคะวันนี้เจนก็จะมารีวิวค่ะ ค่ะกระป๋องที่เราจะได้รับนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีชิงพลาสติกหุ้มนะคะ ก็แกะเลย มีฝาปิดอย่างนี้นะคะ จะเจอกับฝากระป๋องนมอ่ะกระป๋องนี้จะเป็นกระป๋องแบบ food grade นะคะ นี่ก็เปิดขึ้นมาแน่นี่ มีช้อนนะคะ จะมีฟอยล์ตรงนี้ก็จะมีซิปล็อกด้วยนะคะ แล้วก็แกะข้างบนออกมา เป็นคอลลาเจนแบบ pure เลยดูเนื้อข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนนมผงเลยนะคะ ก็คือแบบว่า บริสุทธิ์มากๆเลย เดี๋ยวใส่สองช้อนเลยละกัน เอาให้ดูให้เห็นถึงความเข้มข้น นี่ก็สำหรับตัวนี้นะคะ จะไม่มีสีไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่มีน้ำตาล ดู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  อ้าว นี่เดี๋ยวเทียบกับน้ำเปล่าก่อนไหมนี่ยังไม่ได้ผสมกับ อันนี้ที่ใส่คอลลาเจนนะคะ มีภาพบรรยากาศของงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ amado collagen กันค่ะว่ากระป๋องสีชมพูนี้ใครเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ เป็นผู้ชายคนนี้ค่ะ พี่โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพร นี่บรรยากาศอบอุ่นมากเลยก็มาร้องเพลง นี่มีแจกลายเซ็นแล้วก็ภาพพี่โตนะคะ พี่โตสุดหล่อถือกระป๋องนี้อยู่บนตึก เค พี เอ็น นั่นเอง นะนี่ ใหญ่มากด้วย หล่อด้วย นี่นี่นี่ นี่ก็ มาดู เทียบกัน มันคือน้ำเดียวกันเลย สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าผ่าน ไลน์ตัวแทน อมาโด้ ทั่วประเทศได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ